ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางกันก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ Nakarin มีดหมอนะครับได้มาทำ เอ่อเขาเรียกว่านั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับนะก็ เนื่องจากว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้มีโอกาสนะครับได้มา นั่งทักทายนะครับเข้ามานั่งพูดคุยนะครับกับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับก็ ก่อนอื่นนะครับผม Nakarin มีดหมอก็ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับนะ อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับเป็นมีดส่วนหนึ่งนะที่ผมได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะ โดยเฉพาะก็คือมีดหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะมีด้วยกันหลากหลายยุคนะครับนะที่ท่านได้แบ่งนะ เอาไว้ก็จะมีด้วยกันอยู่สามยุคใหญ่ๆนะครับนะจะเป็นมีดยุคต้นก็ดีหรือว่าจะเป็นมีดยุคกลางนะ แล้วก็จะเป็นมีดยุคปลายของท่านก็ดีนะครับนะแต่ผมเองก็พยายามที่จะ นำเอาความหลากหลายยุคหลากหลายสมัยนะครับนะของมีดหลวงพ่อเดิมนะ มาหมุนเวียนเปลี่ยนให้ ท่านได้รับชมนะ นะครับก็วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีด ขนาดพกพานะ ก็เป็นมีดที่มีความยาวเฉพาะใบก็อยู่ประมาณสัก สี่ห้า นิ้วนะครับนะ สี่ห้า นิ้วนะ รวมด้ามฝักก็อยู่ที่ประมาณ แปดเก้า นิ้วประมาณนี้นะครับนะก็จะมาให้ท่านได้ชมนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่วางไว้นะครับด้านล่างก็จะเป็นมีด ควานช้างนะครับนะเป็นมีดควานช้างนะ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับที่วางไว้ข้างล่างก็จะ วางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะครับนะแต่ก็จะมาเปิด ให้ท่านได้ชมนะครับจะเป็นมีดเล่มนี้ที่ผมใช้ดินสอชี้อยู่นะครับนะ เอาล่ะนะครับพอนะครับนะพอมาถึงตัวนี้แล้วก็เรามามาชมดูนะครับนะมาเยี่ยมชมกันดูนะ อ่านะครับแต่ละคลิปวิดีโอนะครับช่วงนี้จะใช้เวลาประมาณสักสิบกว่านาทีนะจะไม่ใช่ได้ ไม่ได้ใช้เวลาเยอะนะครับนะ อ่านี่นะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับถือว่าเป็นมีดอีกด้ามหนึ่งนะ อ่าด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมนะ อ่าอยู่ใน ยุคต้นๆของท่านนะครับนะ อ่าเป็นศิลปะของชาวบ้านนะ อ่าก็จะมาให้ท่านได้ดูให้ท่านรับชมนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อ่านะครับนะก็นี่นะครับนะในมีดหนึ่งเล่มนะครับก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักนี่แหละนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะ ส่วนที่สองนะครับจะเป็นในส่วนของด้ามนะกะนะนี่นะครับเป็นอย่างนี้นะ และส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของใบนะขออนุญาตนะครับจะ ซูมนะครับนะให้ท่านเห็นนะครับก็คือ ทั้งภายนอกและภายในนะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของใบนะครับนะ ก็เป็นเสมาใบโพนะเต็มใบ นะครับที่สำคัญก็จะมีตรงฐานใบโพจะเป็นสามจุดนะครับก็เรียกว่าเป็นมีดที่หาได้ยากนะเป็นมีดที่หาชมกันได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะ เป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพของเรานะ อ่านี่นะครับก็เรียกว่า เป็นมีดที่ หาชมกันได้ยากเอางี้ดีกว่านะครับนะ อ่าเป็นที่สำคัญนั้นเป็นมีดขนาดเล็กเป็นมีดขนาดพกพานะ อ่าก็ นะครับหากท่านไหนนะครับมีไว้ในครอบครองก็ถือว่า อ่าเป็นผู้ที่โชคดีว่ากันง่ายนะอ่ามีดหลวงพ่อเดิมไม่ใช่ว่าจะไปหาได้ง่ายๆนะครับนะ อ่านี่ครับก็ เอามาให้ท่านได้เห็นเอามาให้ท่านได้ชมนะครับความ งดงามของ มีดเล่มนี้นะครับของมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับนะเฉพาะใบนะครับเฉพาะใบของมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่ ห้านิ้วนะครับอยู่ที่ห้านิ้วรวมน้ำฝักเก้านิ้วเป๊ะพอดีเลยนะครับนะสันมีดก็มีความหนานะครับตามมาตรฐานของ มีดหลวงพ่อเดิมนะ ส่วนด้านในนะครับกก็เรียกว่า เก่ามากๆนะครับเรียกว่าเก่ามากๆนะ นี่นะครับเรียกว่านะ ข้างนอกที่ท่านเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับก็ เป็นอันว่า มองมุมไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยความใช่นะครับนะ ส่วนหวายก็นะครับนะแหมก็ใช้หวายรัดนะ ใช้หวายรัดนะครับนะพูดถึงหวายก็เป็น เรียกว่า วัสดุที่เป็นมีความ ทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะ นะครับนะพูดง่ายภาษาชาวบ้านแล้วมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวว่ากันง่ายนะครับนะก็ นำมาถักเป็น แหมรัดนะครับถักเป็นแหมรัดเอาละผมขออนุญาตนะครับจะวางในส่วนของ เอ่อฝักเอาไว้นะครับที่นี่ลองมาไล่ดูในส่วนของ ใบมีดเล่มนี้นะครับนะ ก็จะเป็นศิลปะของชาวบ้านนะครับนะก็บ่งบอกการตอกด้วยมือนะครับทั้งสิ้นเลยนะ อ่านี่นะครับเป็น ตรงใบนี่ก็เต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะครับเป็นสนิมขุมนะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เกิดจากนะครับเรียกว่ามวลสารต่างๆที่ฝังอยู่ ภายในของใบมีดนะครับนะ อพอผ่านการเวลาไป นะครับนานๆนะครับนะนานๆเนี่ยก็ สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆนะครับเขาเรียกว่า ผุดขึ้นมานะครับ สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆปรากฏขึ้นมานะครับคือให้เราได้ เห็นไปเรื่อยๆว่ากันง่ายนะครับนะก็เนื่องจากว่าบน พวกมวลสารนะครับนะที่ได้หล่อหลอมนะครับนะ จะฝังอยู่ข้างในนะ ฝังอยู่ข้างในพอ ผ่านการเวลาไป นานๆนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะปรากฏนะครับให้เราเห็นได้ เขาเรียกว่ามากขึ้นว่ากันง่ายนะ นะครับนะส่วนที่กันก็ นะครับถือว่าเป็นกันนี่เป็นโลหะนะครับเป็นโลหะแทบจะไม่มีส่วนผสมของเงินนะ อ่านะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้ที่สำคัญนะครับกันนี่ก็ ผมเคยได้เรียนเอาไว้นะครับว่ามันเป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ ได้รวบรวมมวลสารนะครับต่างๆนะ ได้มาบรรจุเอาไว้นะครับนะบนกันนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดต่างๆก็ดีนะ นะครับจะถูกบรรจุเอาไว้ข้างในนะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยคั่งนะครับแต่มีดเล่มนี้นะครับนะ ก็จะมีคั่งนะครับก็คือหลุดล่อนออกมานะ เขาเรียกว่าตามกาลเวลานะครับตามกาลเวลาที่ อพอผ่านการใช้งานไปมากๆนะครับนะของเก่าว่าง่ายๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ จะค่อยๆหลุดล่อนนะครับนะ ตามสภาพหรือว่าตามกาลเวลาว่ากันง่ายนะ อ่านะครับก็ จะ อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับอย่างที่ได้เคยเรียนไปนะครับมีดทุกเล่มเลยนะครับที่ผมได้มาก็ จะรักษาความเป็นเดิมๆนะครับเอาไว้นะครับจะไม่ไปเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ อ่าแต่ที่เห็นนะครับนะ อ่าบางคนก็ คิดว่าเห็นที่หลุดล่อนนะครับออกมาอย่างนี้คิดว่าจะต้องมีการโยกการคลอนอะไรต่างๆพวกนี้นะ ไม่มีการโยกคลอนนะครับนะแน่นปึ๊กเลยนะสำหรับ ระหว่างใบมีดกับด้าม ฝักนะครับนะก็จะแน่นนะ ก็อันนี้ รับประกันได้เลยนะรับประกันความแน่นนะครับนะเรียกว่า ไม่มีผลนะครับเสียหายตรงไหนเลยนะ ทีนี้เราก็ลองมาไล่ดูด้ามในส่วนของด้ามนะครับนะก็ ด้ามก็จะนะครับเท่าที่เห็นอยู่เรียกว่าเป็น ด้ามก่อนนะครับนะเป็นด้ามก่อนเหมือนการลักษณะไอ้มีรอยผุนะ นะครับนะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะที่สำคัญนั้น ตรงร่องรอยก็จะเต็มไปด้วยเรื่องของคราบไคลนะ เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อ่านี่แหละครับก็เรียกว่าเป็น ด้ามมีดนะครับแบบบ้านๆนะสภาพเดิมๆนะครับนะ มีดทุกเล่มนะครับมีดทุกเล่มก็ ผมพยายามเขาเรียกว่าคัดเลือกคัดสรรนะครับนะ ตัวผมเองก็ว่าดีที่สุดแล้วละส่วนท่านผู้ชมจะมองเห็นเป็นแบบนั้นอย่างไรก็อยู่ที่ตัวท่านนะครับนะก็คงจะไปบังคับกันไม่ได้นะ ในเรื่องของมุมมองนะครับนะ พอเราจะ คงจะไปให้ทุกคนเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะครับต่างๆพวกนี้คงไม่ใช่นะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่า สองคนนั้นโยนตามช่องนะครับนะอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไรก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ ส่วนอีกคนที่เขามีสายตาที่แหลมคมนะครับไม่ว่าเขาจะมองมุมไหน ตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆไปหมดนะครับอันนี้ก็ ฝากทุกๆท่านเอาไว้นะครับนะ การมองก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญคนจะได้ของดีหรือว่าดีไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับนะก็ อย่าไปคาดหวังนะครับนะว่าคนอื่นนั้นเขาจะเห็นเหมือนท่านเขาจะ คิดเหมือนท่านนะครับทำเหมือนท่านอะไรต่างๆคนนี้เป็นอันว่านะครับมีดทุกเล่มหากเรามองเห็นแล้วเราว่าใช่แล้วนะครับนะ เราว่าใช่แล้วก็นั่นแหละครับตัดสินใจได้เลยนะ และที่สำคัญเวลาเราตัดสินใจไปแล้วนะครับเราก็อย่าไป เออเขาเรียกว่าไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครจริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับนะผมก็เป็นห่วงนะ หากท่านไปปรึกษาคนเขาเรียกว่าผิดคนนะก็หมายความว่าคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้เรื่องอ่าว่างคนไม่รู้จริงนะประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นก็คือสิ่งแรกเลยจะสูญเสียความรู้สึกนะ อ่าแล้วก็ที่ต่อมาก็จะสูญเสียเขาเรียกว่านะครับนะ สูญเสียของดีๆไปนะครับนะสูญเสียของดีๆไปนะก็หมายความว่าแทนจะได้ของดีๆไปไว้ในครอบครองนะครับอย่างนั้นก็จะ ไม่ได้ของดีนะ นะก็จะทำให้หลุดมือไปว่ากันง่ายนะครับนะก็อย่าลืมนะครับบางท่านก็ตินะ ติเพื่อซื้อติเพื่อเช่าในราคาถูกก็มีนะ นะครับนะก็อย่าไปหลงกลเขานะประมาณนี้นะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือสิบสองกับสามสิบเก้าวินาทีก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าท่านเก่าก็ดีนะครับหากท่านชมแล้ว เห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับก็ให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์นะครับหน้าที่สำคัญก็ ให้เข้ามากดติดตามนะ หรือว่าท่านใหม่ๆนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับเมื่อชมแล้ว หากท่านติดตรงไหนแล้วก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไป เก็บข้อสงสัยอย่าไปเก็บปัญหานะครับเอาไว้เพียงคนเดียวนะก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาในตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หกนะครับ สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะ เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ